จระเข้นะคะ ป้าน้องตัดไปไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวจะเอาไปทำของหวานค่ะ
ต้นนะคะ
นี่ค่ะ สักพักนะคะ อย่าแช่นานนะคะ เดี๋ยววิตามินมันไปหมด แล้วเราก็ เอาซาวขึ้นมา ใส่เกลือนิดนึงค่ะ ทิ้งไปน้ำนะคะ อันนี้ใส่เกลือนิดนึง เพื่อให้มัน กัดเมือกค่ะ นะคะ ใส่เกลือนิดนึง ก่อนนะคะ เลื่อยริมเข้ามาก่อนค่ะ แล้วปาดกลาง เลื่อยริมเข้ามาค่ะ เนื้อมันจะได้ไม่ติดเยอะหางจระเข้ต้องรู้จักทำนะคะ ปาดประมาณ2 เซน แล้วก็ผ่ากลาง เฮ้ย เฮ้ย ริมนี้ก่อน แล้วเอาริมก่อน บอกยังไม่จำอีก เนื้อมันจะติดเยอะ บอกแล้วก็ไม่จำ นะคะ หาถุงขยะเตรียมใส่เปลือกนะคะ จะได้ไม่ต้องทำงานหลายหนเปล่า
ล้างน้ำ
แล้วก็ล้างน้ำเกลือ2น้ำแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวกองไว้ค่ะ น้ำเกลือ3น้ำนะคะ แล้วป้าน้องก็มาล้างน้ำเปล่า แล้วเอาน้ำปูนใสราดค่ะ เพื่อจะให้เขากรอบ นะคะ ราดทิ้งมานะคะ เดี๋ยวจะหั่นแล้วปั่น เอาน้ำไว้ใส่ตอนที่ทำเสร็จแล้วอุ่นๆนะคะ อย่าไปใส่บนเตานะคะ ไม่มันจะเปลี่ยนเป็นเขียวครกนะคะ
ก็เลยใส่
แล้วก็เอานี่ตั้งแล้วก็บิดไปทางซ้ายให้เขาเข้าล็อกนะคะ ปิดฝา ค่ะอย่าไปคั้นภาชนะนะคะ ร้อนนะคะ เดี๋ยวใส่ทีหลัง ที่ปิดไฟแล้วนะคะ ไม่งั้นกลิ่นจะไม่หอมค่ะ แล้วสีมันจะเปลี่ยนเป็นเขียวน้ำปูนใสราดแล้วก็หมักทิ้งไว้นะคะ
น้องเอาเหลือง
แล้วก็นำมาหั่นเป็นลูกเต๋าสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ นะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าสี่เหลี่ยมเล็กๆ เดี๋ยวจะเอาไปลอยแก้วไว้ให้น้ำเบื่อมันออกนะคะ อันนี้เป็นตะแกรงมีรูนะคะ ให้น้ำเบื่อมัน
ตาลไป
น้ำตาลมะพร้าวไปนิดๆนะคะ ใส่เกลือ ชมพูไปประมาณ ช้อนชา ครึ่งช้อนชาพอค่ะ ให้มัน เค็มปลาแรมปลาแรมที่เกิดไว้ลงมาใส่นะคะ
เอาเนื้อนะคะ
อันนี้จะเป็นน้ำตาลกับเกลือนิดหน่อย อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ ค่อยๆให้เขาซึมเข้าเนื้อ ค่ะ เป็นน้ำตาลกับเกลือนิดหน่อยนะคะ ป้าน้องก็จะเอาน้ำใบเตยคั้นเนี่ยใส่ไปหน่อย เอาไว้ใส่ตอน มันเย็นบ้างนะคะ พอใส่ตอนนี้เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นเขียวเหลืองค่ะ เห็นไหมคะ มันก็เปลี่ยนเป็นเขียวเหลือง เดี๋ยวเราใส่ตอนเย็นแล้วมันจะเขียวค่ะ ใส่น้ำตาล มะพร้าวไปประมาณ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ชิมเอานะคะ อย่าให้หวานจัด ให้หวานปลาแรมปลาแรม แล้วก็ใส่เกลือ ให้มันเค็มนิดๆนะคะ มันถึงจะตัดกัน
จระเข้ ร้อยแก้วค่ะ ป้าน้องจะเอาออกหวานนิดๆนะคะ ใส่เกลือนิดหนึ่ง บางคนก็จะเติมน้ำผึ้งนิดหนึ่งค่ะ มันช่วยรักษาแผลในกระเพาะ นะคะ ประโยชน์เขามากมายเลยค่ะ มันอยู่ข้างนอกเนี่ย โดนน้ำร้อนลวกไฟลวกก็รักษาได้นะคะ
หางจระเข้ร้อยแก้วนะคะ เขาบอกว่าเป็นยาฆ่าเชื้อ สมานแผลห้ามเลือด เป็นตัวกระตุ้นเซลล์เนื้อเยื่อให้เจริญเติบโต ทำให้เซลล์ ให้แผลเนี่ยค่ะ ที่เป็นแผลเนี่ยหายเร็วขึ้น สหรัฐอเมริกา รัสเซีย ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย นำมาใช้รักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก แผลเกิดจากการฉายรังสี ลดอาการอักเสบและฆ่าเชื้อค่ะ ยับยั้งการติดเชื้อ มีกรดอ่อนๆ ลดความมันบนใบหน้าได้ น้ำวุ้นเนี่ยนะคะ ปอกเปลือกออกล้าง แล้วก็ทาบนใบหน้าวันหนึ่ง 2 ครั้งรอยต่างๆเนี่ยก็จะจางลงผิวจะดูใสขึ้นเป็นธรรมชาติค่ะ เห็นไหมคะประโยชน์เขามากมาย นี่ป้าน้องปลูกไว้เองที่บ้านค่ะ ก็เอามาทำลอยแก้ว แต่อย่าให้หวานจัดนะคะ หวานนิดๆ ป้าน้องก็ใส่เกลือไปหน่อยนึง